เช่นพระพุทธเจ้าของเรานี้ร่องรอยของท่านที่เป็นมาถึงขั้นเป็นศาสดาสอนโลกเริ่มแรกก็เป็นสิทธัตถะราชกุมาร ครองกรุงกบิลพัสได้สิบสามปีแล้วเสด็จออกทรงผนวช หกปีได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา ในท่ามกลางแห่งอริยสัจสี่ คือทุกข์ หนึ่งสมุทัยหนึ่งนี่เป็นฝ่ายกิเลส ทุกข์เป็นผลของกิเลส สมสมสมุทัยเป็นต้นเหตุที่จะสร้างทุกข์ให้แก่สัตว์ทั้งหลายท่านเรียกว่ากิเลส นิโรธมรรค มรรคนั้นได้แก่เครื่องกำจัด กิเลสทั้งหลายหรือทางดำเนินเพื่อความพ้นทุกข์ นิโรธแปลว่าความพ้นทุกข์ที่ มรรค เป็นผู้กำจัดกิเลสทั้งหลายหมดโดยสิ้นเชิงแล้วนิโรธความดับทุกข์ก็ปรากฏขึ้นทันทีที่กิเลสดับไปสิ้นโดยสิ้นเชิง พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อุบัติขึ้นมาในท่ามกลางแห่งอริยสัจนี้ นี่ก็เป็นร่องรอยอันตายตัวหาที่คัดค้านต้านทานไม่ได้ ตั้งแต่ทรงอุบัติขึ้นมาเป็นพระสิทธัตถะราชกุมาร ร่องรอยของท่านที่ทรงดำเนินมา เราก็ทราบบรรดาที่ได้อ่านพุทธประวัติคือประวัติของพระพุทธเจ้าของเรา ว่าเสด็จ ทรงบำเพ็ญอย่างไรอย่างไรถึงขั้นสลบสลายก็ได้มีในพระประวัติจนกระทั่งได้ตรัสรู้ขึ้นมา ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นร่องรอยอันถูกต้องดีงามของพระพุทธเจ้าแห่งเราทั้งหลายอยู่แล้ว แล้วการตรัสรู้ก็ตรัสรู้ใน ช่องที่ถูกต้องเพื่อความบริสุทธิ์พุทโธทั้งสิ้นไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใด จนกระทั่งถึงพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ไม่มีแม้แต่พระองค์เดียวที่จะแหวก แนวออกไปตรัสรู้นอกท่ามกลางแห่งอริยสัจสี่นี้ไปเลยไม่มี ต้องอุบัติขึ้นในท่ามกลางแห่งอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี้ทั้งนั้น นี่เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา ด้วยความบริสุทธิ์พุทโธอย่างยิ่งด้วยความอาถรรพ์ชาญชัย ไม่สะทกสะท้านกับสิ่งใดแล้วในสามแดนโลกธาตุนี้ พอได้ผุดหลุดพ้นขึ้นแล้วจาก สิ่งที่สัตว์โลก